ไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัด ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ ผมก็เหมือนกับ เมื่อเช้านี้ตลาดมันบอกลางเหตุแล้วนะว่าจะติดลบ แต่ก็ไม่เชื่อนะฮะว่ามันจะลงมาถึงระดับไอ้ที่ระดับหนึ่งห้าสี่แปด หนึ่งห้าสี่เก้าได้ เอาจริงๆผมไม่
อืม
อืมครับ
เชื่อจริงๆฮะผมนึกว่าเป็นแค่เล่นที่ระดับหนึ่งห้าหกศูนย์แล้วออกไปด้านข้างเฉยๆ
ครับ
ไม่คิดว่ามีแรงขายต่อเนื่อง แต่แรงขายต่อเนื่องเนี่ย ต้องเป็นตัวสถาบันหนักแน่
อืมครับ
แล้วเป็นสถาบันของการกดตลาด แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้การกดตลาดเนี่ยมันไปกดตลาดในกลุ่มของ ไทยออยล์ไทยออยล์นี่มีเรื่อง นะไทยออยล์นี่มีเรื่องเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันรั่วนะที่เข้ามานะครับส่วนในตัวของพลังงานตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกราฟไม่ว่าจะเป็นบีกิมเนี่ยก็เป็นเรื่องเก่าการลดราคาค่าพลังงาน ที่ออกมานะฮะที่ว่าจะมีการลดต้นทุนนะในอุตสาหกรรมนี้แต่มันก็เป็นเรื่องของ ผมคิดว่าเป็นเป็นการหยิบประเด็นหยิบ อะไรนะเอาเอาคือพอขายแล้วก็ทุกคนพร้อมที่จะขายเหมือนเหมือนกันเพราะเป็นตัวข่าวเดียวกันนะครับเป็นตัวข่าวเดียวกันส่วนหุ้นที่ผมว่ามัน ค่อนข้างจะซีเรียสอีกอันหนึ่งก็คือตัวของกลุ่มแบงก์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในตัวขายในตัวของตัว
อืม
เค ที บี ตัว ที ที บี นะครับเหมือนเหมือนเหมือนกดตลาดอยู่แล้วยังไปไหนไม่ได้แม้ว่าตัว K-Bank กับไทยพาณิชย์จะยืนอยู่ก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ
วันนี้ผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่ทำให้ตลาดไปไปเลยเนี่ยก็คือตัวไทยออยล์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันที่รั่วอยู่
อืม
ณปัจจุบันราคาการแก้ไขอาจจะกระทบไปที่ตัวไทยออยล์และทำให้อ่อนตัวทำให้ตลาดเป็นลักษณะอ่อนตัว ข้อแนะนำของทาง ASL เนี่ยจุดรับดัชนีนั้นอยู่ที่หนึ่งห้าสี่สามครับจุดต้านอยู่หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ตัวหุ้น ทาง ASL เรียนแนะนำหุ้น K-Bank นะครับในระดับระดับราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทเนี่ยเป็นจุดซื้อได้ในขณะที่ตัวของ ไอ ไอ จี เป็นหุ้นลักษณะของการเก็งกำไรนะครับในแง่ของการเก็งกำไร ไอ ไอ จี เนี่ยราคาเป้าหมายนั้น ไปยืนอยู่ที่ระดับราคาประมาณยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์นะจุดรับอยู่ที่ประมาณสิบเก้าบาท ในแง่ตัว SET เองเนี่ยจุดต้านนั้นอยู่ที่หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ครับแล้วก็จุดรับอยู่ที่หนึ่งห้าสี่สามแต่ผม ใจยังมองไม่น่าจะลงไปมากกว่าหนึ่งห้าสี่สามวันนี้เนี่ยปริมาณการซื้อขายนี่ไม่ได้มากเท่าไหร่นะ สี่หมื่นสี่พัน ล้านก็โอเคในระดับหนึ่ง แต่มันเหมือนกับ
ครับ
มีความไม่แน่ใจในตลาดระดับหนึ่งข้อแนะนำของผมก็คือ ผมบอกให้ลูกค้าผมซื้อหุ้น
อืมครับ
อืม
เพราะไม่ค่อยได้เห็นการอ่อนตัวของตัวหุ้นและซื้อหุ้นอะไรล่ะผมก็เห็นหุ้น
ซื้อ
หลายๆตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะลงมาประเภทหุ้นที่ลงมาประมาณ ยกเว้นยกเว้นท็อปนะยกเว้นท็อปนอกนั้นหุ้นที่ลงมาประมาณสักสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะกลุ่มไฟฟ้าก็ผมเน้นก็คือตัวของกราฟนะ
ครับ
ครับ
ถ้าลงมาสี่ห้าสี่หกบาท ผมก็ก็ก็โอเคละนะฮะและอย่างที่งาน research ออกนะฮะ K-Bank นะครับนอกนั้นเนี่ยในตัวอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในตัวของหุ้นพวกเอ่อ จี พี เอส ซี นะครับหรือตัว ผมอยากจะให้เดลต้าลงต่ำลงมาสักหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่ลงนะฮะในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็ผมก็เลือกเอาสามตัวไม่ว่าจะเป็น เค ซี อี ฮานา เดลต้าโดยที่ตัวฮานาเนี่ย ที่ระดับราคาที่อ่อนตัวลงมาที่ระดับสักประมาณหกสิบเอ็ดบาทหกสิบสองบาทเงี้ยซื้อเก็บแล้วก็เล่นในระยะกลางยาวผมว่ามัน อาการลงของตลาดเป็นอาการลงเฉพาะกิจ
ครับ
คือไม่ได้ไม่ได้มีความวิตกกังวลมากนักแต่ก็โอเคฉันอยากขายแล้วก็ขายแล้วก็ปรับตัวลงมาโดยอินเด็กซ์นี้มันไม่มีคือถ้าถ้าสภาพตลาดไม่ดีแล้วเนี่ย
อืม อืม
ผมเห็นอาการลงเนี่ยมันน่าจะลงมากกว่านี้ไม่น่าจะมีตัวเขียวได้
ครับ
นะแต่ตัวเขียวเนี่ยก็ระมัดระวังก็ระมัดระวังบ้างกันแล้วกันนะฮะว่าตัวศรีตรังนี้ขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะวันนี้
อ่า
ก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันเพราะว่าแกว่งขึ้นมาก็ถ้าเล่นเทคนิคก็โอเคถ้าเล่นเทคนิคในศรีตรังแล้วเนี่ยก็ฝากไปถึงเพื่อนอีกตัวหนึ่งคือเนอร์
อืมครับ
ถ้าศรีตรังมาเนอร์ก็คงน่าจะจับตาดูได้
อืมครับ
ครับ
นะครับแล้วก็โอเคอะนะแต่ก็สภาพตลาดเป็นลักษณะการแกว่งไม่แน่ใจผมว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นจากตัวรัฐบาลนะแต่เกิดขึ้นจากนโยบายรัฐบาลในแง่ของไฟฟ้าแน่นอน
อื
อ
อันนั้นแน่นอนอยู่
ื
ม
แล้ว
ม
ฝากอีกเรื่องหนึ่งคือราคาน้ำมันโลกที่ ที่เบนซ์เองขยับไปที่ใกล้ๆแต่เก้าสิบเหรียญแล้วนะฮะเพราะนั้นเนี่ยผู้โรงกลั่น
อืมครับ
นะพวกโรงกลั่นต่างๆยกเว้นไทยออยล์ที่วันนี้โดนกระทบเนี่ยนะนอกนั้นโรงกลั่นตัวอื่นน่าจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นรวมถึงตัวพิเทพด้วยครับไม่มีอะไรครับผมครับ
ครับครับเอ่อเพราะฉะนั้นกลุ่มโรงกลั่นลงมาน่าจะเป็นจังหวะเก็บถูกไหมฮะ
นะใช่ใช่ครับเพราะว่าราคา มันไม่ใช่เป็นการขึ้นของเบนซ์อย่างเดียวนะฮะมันเป็นการขึ้นของตัว ดับเบิลยู ที ไอ ที่ขยับขึ้นมาเล่นที่แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสามเหรียญละ
อ
อืม
ื
นะฮะกำลังจะไต่ขึ้นไปที่แปดสิบห้าเหรียญเพราะนั้นถ้ามองกลางหน่อย
ม ครับ
ถ้ามองระดับวีคเข้าไปหน่อยเนี่ยเทรนน้ำมันเป็นขาขึ้นแล้วฮะและเราก็คงจะต้องเติมน้ำมันที่มีราคาแพงขึ้นนะ
อืม ครับ
เทรนเทรนน้ำมันขาขึ้นนะเทรนน้ำมันเป็นขาขึ้นอ่าสืบเนื่องจากสองเรื่องฮะเรื่องของหนึ่งปริมาณความต้องการและใช้สอง ปริมาณการผลิตที่ลดลงสามช่วงเรื่องของฤดูเทศกาลนะเข้าไปสู่โหมดของปลายปี
อืม
คือถ้าใครติดหุ้นในรอบนี้ในกลุ่มของน้ำมันเนี่ยนะฮะมองข้ามไปสักสามเดือนเนี่ยเอาออกหมดอะนะผมว่าออกหมดราคาหุ้นน่าจะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นหมดเพราะนั้นน้ำมันในช่วงนี้เล่นสั้นกลางยาวแล้วแต่ท่านเลยเล่น
ครับ
รายวันไม่ได้แต่เล่นรายอาทิตย์อาจจะได้เล่นรายเดือนได้เล่นรายสามเดือนได้นะครับผมไม่ได้มีผลกระทบอะไรแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยฝากเพื่อนนักลงทุนไว้นโยบายภาครัฐที่ออกมาเนี่ยอย่าให้สูญเปล่า
อืม
การเปิดวีซ่าท่องเที่ยวให้กับจีนกับให้กับ อินเดียซึ่งเป็นเป้าหมายหลักเนี่ยนะฮะแล้วถ้าผมคิดว่ายังไงก็ต้องเข้าอะฮะแล้วเพราะมันเป็นช่วงเทศกาลแล้วเพราะฉะนั้นหุ้นไม่ว่าจะเป็นตัว เอ วี วันนี้ที่ยังเขียวอยู่ได้นะฮะหรือตัว
ครับ
บี เอ เอ โอ ที ผมว่าเป็นน่าจับตาแล้วก็โรงแรมไม่ว่าจะเป็นเอราวัณนะที่ไปหกบาทหรือตัวเซนเทลที่สี่สิบกว่าบาทนะน่าจะขยับขึ้นได้และตัวมินนะเป้าหมายมินนั้นสามสิบห้า สามสิบหกเป็นเป้าหมายแล้วก็จะมีอีกสองตัวคืออะไรนะ เอส เอส อาร์ กับ แวนด้า
อืม
นะอันนี้หุ้นห้าตัวเนี้ยนะครับอ่ามีน้ำมันเครื่องบินอีกตัวหนึ่ง
อืม ครับ
บาร์ บีเอ
ครับ
เอฟ เอสบาร์นะฮะระดับราคาสามสิบบาทเนี่ยน่าจะขยับไปเล่นที่ระดับราคาสามสิบห้าบาทมากกว่าสามสิบห้าบาทได้จากนโยบายภาครัฐที่เข้ามา
อืม
จะได้ไม่สูญเสียเปล่าจากนโยบายก็เอาตัวนโยบายมาซื้อหุ้นเอาละกัน
ครับ
แต่อาจจะไม่ได้ซื้อแบบเร็วนะฮะอาจจะต้องซื้อถือหน่อยครับผมครับโอเค
ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับพี่สุเชษฐ์ครับตัวไทยออยล์นี่มันเป็น
จ้ะ
panic ระยะสั้นไหมครับเกี่ยวกับน้ำมันรั่วเนี่ยถ้าเรามองภาพรวม
ใช่ใช่ใช่
น้ำมันยังขึ้นเลย
อ่าแต่ประเด็นเป็นอย่างนี้อ่าโดยส่วนใหญ่พอมีเรื่องทุกทีเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาถึงอาทิตย์เคลียร์ความสูญเสีย
อ๋อครับ
เคลียร์ความสูญเสียที่เขามาอ่าน้ำมันเนี่ยแม้ว่าเทรนขึ้นเนี่ยแต่มันยังไม่มันมันมันค่อยๆขึ้นจ้ะมันไม่ได้ขึ้นปุ๊บไปเก้าสิบเหรียญร้อยเหรียญร้อยยี่สิบเหรียญยังไม่ใช่
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในหนึ่งอาทิตย์นะถ้าอยากจะดูให้ให้สะเด็ดน้ำเนี่ยไทยออยล์รอหนึ่งอาทิตย์ที่ระดับราคาสะเด็ดน้ำก่อนนะฮะแล้วค่อยค่อยเข้าลงทุนก็ไม่สายแต่ก็ไม่จำเป็นต้องลงไทยออยล์ฮะมีหุ้นตัวอื่นบางจากก็ยังได้
อืม ครับครับ อืม
นะหรือตัว พิเทพนะฮะก็ยังก็ยังเป็นลักษณะการลงทุนได้อยู่ครับผมครับ
อ่า
นะครับ
ครับ
อืม
โอเคนะครับโอ
ครับ
ครับ
เคครับ
ครับ
ครับ
นะฮะโอ
ครับ
ผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ